ค่ะ เดี๋ยวมาพบกับน้องๆของเรานะคะ หล่อมากเลยทั้ง3ท่านเลยวันนี้ ท่านแรกชื่ออะไรคะ
เอกลักษณ์ครับ
มาจากจังหวัด
สระบุรีครับ
สระบุรี โอ้สระบุรีเลี้ยวขวา มาแล้วนะคะ วันนี้สมัครไปประเทศอะไร
ไต้หวันครับ
ไต้หวันครับ โอเคจ้ะท่านที่สองค่ะ ชื่ออะไรครับ
สราวุธครับ
มาจากจังหวัด
นครพนม
นครพนมนะคะ นี่มาจากนครพนมทั้งสองหนุ่มเลยไหม
ครับ
ใช่ครับ
น้องสุดท้องชื่ออะไรครับ
ธีรพลครับ
มาจากจังหวัด
นครพนม
นครพนม เป็นอะไรกัน
เป็นพี่น้องครับ
ลูกพี่ลูกน้อง
เป็นพี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน มาสามหนุ่มสามมุมเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็วันนี้น้องๆจะไปประเทศไหนคะ
ไต้หวัน
ไต้หวัน เรารู้จักกันในช่องทางไหน อ่ะ นี่ <laughs> เรารู้จักกันเพราะว่าเพื่อนญาติพี่น้องแล้วก็รู้จักกันใน Facebook ด้วยเนาะ
ครับผม
โอเค กดติดตามพี่เป้อยู่นะคะ มาเห็นบริษัทแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง มีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหน
ถูกใจ
ถูกใจมาก ถูกใจคนรับสมัครหรือว่าถูกใจสถานที่คะ
สถานที่น่าเชื่อถือได้
<laughs> สถานที่น่าเชื่อถือ โอเค วันนี้เราหยอกหยอกกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้กำลังใจน้องๆนะคะ พี่ยา
สวัสดีค่ะ
น้องๆน่ารักไหม
น่ารักค่ะ
น่ารักมาก
ใช่
น้องๆจะได้งานดีใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเค พี่ยายืนยันนะคะ <laughs> โอเค นี่ค่ะชมหน้าน้องๆของเรา เอาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปทำเอกสารกัน ทำเอกสารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งขึ้นก่อนไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้เนาะ โอเค สู้ไหมคะ สู้ค่ะ โบกมือทักทายหน่อย บ๊ายบาย โอเค น่ารักมากค่ะ